วันนี้วันที่ หก พย สองพันห้าร้อยสิบสี่ บ้านคุณหมอเปิ้ลครับ หลังโรงสีปากเพียวสระบุรี ติด on-grid ห้า เค ครับ แต่ตัวนี้ใส่แค่ครึ่งหนึ่งคือ สองจุดห้า เค ครับผม จากหจก พี เอส ซี แอนด์โซลาร์เซลล์ณหนองโนใต้ครับผม อ่าตัวนี้เป็นกล่อง control ครับ กล่อง control มี Wi-Fi สำหรับปิดเปิดโดยอัตโนมัติครับ มีการดูด มีการ surge กันฟ้าผ่า มี ชิโน timer กันไฟกระชากครับผม ห้า เค คุณหมอจะใช้ไฟตอนกลางวันเป็นหลักครับผม แผ่นอยู่ข้างบนครับ สิบ สิบสองแผ่นครับผม ที่บ้านครับผม ที่บ้านคุณหมอเปิ้ลอยู่ข้างบนหลังคานี่ครับ สิบสองแผ่น ครับผม อ่า คุณหมอเปิ้ลอยู่นี่เลยนะครับนี่ครับนี่ครับ บ้านคุณหมอเปิ้ลสวยงามไหมครับ คุณหมอ ครับบริการลูกค้าดีเด่นของผมครับชูชาติผู้ดีครับ อ่า สนใจโซลาร์เซลล์ทุกระบบครับ ติดต่อได้ที่ครับหจก พี เอส ซี แอนด์โซลาร์เซลล์ณหนองโนใต้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ขอบคุณคุณหมอเปิ้ลอีกครั้งครับผม ขอบคุณครับผม